น้องอะไรนะ น้องพร
น้องพรณพันธ์
เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเห็นว่าเพื่อน
น้องฟอร์จูน
เพื่อนน่ะ
ขวัญมาลูก ขวัญมา
หนาเพื่อนน่ะนี่หนาเพื่อนน่ะถือกันนี่แล้วก็ได้ อยากเลี้ยงตาอยากเลี้ยงตา
ลูก
เพื่อนน่ะ
อ่ะ ยกคอโชว์สิคะ ยกคอโชว์สิ หันมาทางนี้ หันมาทางนี้แล้ว ไหน ยกคอโชว์สิ แม่ให้ยกคอ ไม่ใช่ให้ยกตัวนะคะลูก ม่วนน้อยแม่ ติ๊ก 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 ติ๊กอ่ะติ๊ก ติ๊ก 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 ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ยกคอ เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่นะ <laughs> มันน้อย กล่อมตัวเองนอนนะคะวันนี้
เห็นเขาออกมาเบิ่งอยู่อันนั้น มันก็ทำให้เฮ็ดแห้งแต่เด็กกับเด็กน้อยเนาะ ผู้บ่ให้เพิ่น
อันไหนเล่นให้แม่ดูสิคะ เออ นั่นแหละจับขึ้นอย่างนั้นแหละลูก เก่งมากหืม เอาทิ้งทำไมคะ จับไม่จับไม่ว้าวเอา <laughs> จะไม่ทำหน้างั้นคะลูก ตาก็ไม่มี โอ้ยอาหมวยแม่ มือนั้นจับเห็ด เต้นเต้นเต้น ตื้อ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  อ้ายหล่นอีกแล้ว อันนี้ไว้นี่นะคะ Down and round down and round down and round หงุดหงิดอะไรคะลูก อ่ะยันยันยันเออ ยันเออ นั่นแหละลูกเอาเล่นจะได้เหนื่อย ยันอันใหม่หน่อยสิคะ คุณ ฟอร์จูน เออ มีแต่จะร้องไห้ <laughs> มันไม่สนุกหรอลูก มันเป็นยังไง <laughs> ทำไมลูกบ้านอื่นเขาเล่นทั้งเล่นทั้งหัวเราะ ฟอร์จูน อืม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  อืมอืม จูนนอนตากแดด อืมอืม อืมอืม
อืม อืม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 
จะเล่นหรือจะนอนลูก
ไปเลยนอนเลย ไปเลย นอน อืมยิ้มเฉย อืม ไป นอนคนละอัน
อืมเสื้อผืนหมอนใบ
ไปเลย ลอยน้ำไปเลย อืม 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 อืม
ไหนบอกหันไปสิป๊าไป
ไปทางนี้มาลูก หันมาแม่ อืม เกลียกเกลียกอะไรอืม อืม หันมาแม่ไปอยู่ทางนี้ไม่ได้อยู่ทางนู้น เลย อืม อะไรลูกอืม อืม อืม ต้องการอะไร อืม ต้องการอะไร
ตื่นแล้วเหรอคะ Good morning I love you honey <laughs> ทำไมหลับต่อแล้วลูก <laughs> Love you จุบ จุบมามี And the farm E I E I O ตึ๊ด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  มูมูแด I O มูมูแต่เนี่ยมูแต่มู อ่ะพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกซ้ ถึงเวลาอาบน้ำแล้วค่ะ ถึงเวลาอาบน้ำแล้วค่ะ <laughs> ตื่นค่ะลืมตาค่ะ อาบน้ำนะคะคนสวย ตื่นค่ะ ถึงเวลาอาบน้ำแล้วค่ะ <laughs> โอ้ย ตื่นได้แล้วค่ะคุณคะอืมเดี๋ยวค่อยไปนอนต่อค่ะ
แต่อารมณ์ดีอืม
อื ม
เนาะ
อืม
เนาะฟอร์จูนเนาะ อืม
<laughs> ไหนให้คุณตาหยอกซิ
เดี๋ยว <laughs> บ่อยากไปคนบ่อยากนอนคนอยากเล่น
อืม
คนอยากเล่นบนคนอยากนอน
<laughs> อยากหัว
อืม
<laughs> หมาน้อย
คนอยากนอนบ่คนอยากเล่นบ่เนี่ยอืมอืม
<laughs>
อืม
หนึ่งวันพันอารมณ์แล้วนูนะหืม
อืม อืม อื
โอ้ย หนูน้อยเอ้
ม อืม
ย
สองสามมา อยากลุกอ่ะหนึ่งสองสามเออ
เอา <laughs> อารมณ์มา
ลุกว่าได้ให้
อื
เขาบ่จำลุกให้
ม เอาใหม่เอาใหม่
คนแม่ให้ให้ คือลิ้นขาวใช่
<laughs>
คือลิ้นขาวใช่ไหม
อืม
คือลิ้นขาวแท้เขากวนลิ้นให้บ่เนี่ย
กวดอยู
อื่มเขากวนลิ้นให้บ่
กวดย่ามเสากับย่ามอาบน้ำ
อีหลา บ่เก็บลิ้นหรอกว่ายามดูดนม
มันมีติดเป็นปกติละ อืม
เอาให้
เออ อืมเดี๋ยวนี้มันส่งเสียงร้องได้ด้วยเหรอหืม มัน อืมอืมมันส่งเสียงได้แล้วตอนนี้ อืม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  อืม <laughs> อะไรคะ มันเรียกร้องอะไรคะ หืม จะเรียกร้องอะไรน่ะ หาอืมอืม อะไรลูก อะไร อะไรน่ะ หิวหรือยังหิวหรือยัง หืม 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 อืม หิวหรือยัง อืมหิวแล้วเหรออืม หิวแล้วเหรอคะ กินไหมคะ กินตอนนี้เลยไหมคะ หืม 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 หืมไม่เหรอคะ อืม อืมฮะ อืมอืมทำไมนิ่งทำไมนิ่งตื่น เปิด อืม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 จับดูจับดูหนวดปลาดิ อืมปักมือ จับ
อะไรคะไอ้ยะไอ้ยะ <laughs> ฮาจืน ฮาจืนหนูอึ้งอะไรลูก ฮะ หนูไม่พูดอ่ะเมื่อกี้หนูยังพูดพูดอยู่เลย ฮะ ไม่พูดเหรอคะ ฮะ <laughs> อะไรอ่ะ เฮ้ย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ คุณแม่อยู่นี่ค่ะ อะไรอ่ะ อะไรของคุณคะ ฮะอะไรของคุณคะ ฮะ ไอ เมื่อกี้พูดว่าอะไรคะ ฮะ อะไรนะคะ ฮะ อะไรนะคะ อะไรนะคะ เอ้ย อะไรนะคะ ว่าไงนะคะ ฮะ ว่ายังไงนะคะ ไม่แหม่มเหรอกะ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ อ่ะพูดพูดพูด พูดเร็ว พูดอะไร พูดอะไรเมื่อกี้พูดอะไร อ่า พูดว่าอะไรคะ เอ๊ะ ฮะ อะไรอ่ะฮะ อยากได้อะไรคะ อยากได้อะไรนะคะ น้องอ้วนน้องอ้วนน้องอ้วนไอ้อ้วนอ่ะอ้วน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 หืมจับมือคุณแม่เหรอคะ จับมือคุณแม่เหรอคะ เฮ้ย